สวัสดีเพื่อนๆทุกทุกท่านเนาะ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต้มยำไก่บ้าน นะคะ อันนี้เห็นไหมคะผักชีเอาไว้โรยหน้าเขาเรียกว่าผักชีโรยหน้าใช่ไหม สูตรของธนพรเรื่องเล่านะคะต้มยำไก่บ้านนะ ก็หอมค่ะ แล้วก็ ร้อนๆเวลาท่านใดเขาเรียกว่า หายใจไม่สะดวกขัดข้องนู่นนี่นั่นนะซดน้ำร้อนๆก็อร่อย ว้าว เปรี้ยวกำลังดีแล้วก็จะขาดไม่ได้ก็คือหวานนำหน่อยหนึ่งนะคนที่ธนพรเป็นคนที่ขาดหวานไม่ค่อยได้นะชีวิตนี้ขาดหวานไม่ได้จริงๆนะคะแล้วก็อย่างหนึ่งผลไม้ก็คือองุ่น นะคะ ก็หวานองุ่นเขาเรียกองุ่นไข่ปลาเนาะ แต่หวาน บางท่านก็ จะทำพริกกับเกลือมาจิ้มใช่ไหม อันนี้คือข้าวเช้าของธนพรนะก็เวลาก็ประมาณอีก สิบนาทีเที่ยงคือเนี่ยแหละข้าวเช้าของธนพร ก็รวบรัดตัดความเนาะก็มาทาน เที่ยวเดียวเลยก็คือเป็นบางครั้งก็บอกว่า เฮ้ยต้องทานข้าวเช้านะอะไรอย่างเงี้ย ใช่ไหมแต่ธนพรว่าด้วยหน้าที่และภาระเนาะกับลูกๆน้อง ก็เลยต้องใช้เวลา ทำเสร็จทุกอย่างแล้วดูแลลูกน้องเรียบร้อยแล้วก็เป็นของธนพร แซ่บ โล่งเลยเวลาซดร้อนๆอุ่นๆนะไม่ต้องร้อนมากนะเอาแค่อุ่นๆเนาะ ก็จะโล่งหัว ว้าว คนอยู่นั่นเนี่ย ก็อย่างที่บอกอะเนาะว่า เอ่อ ถ้าเป็นไก่บ้านจะเหนียวหน่อยหนึ่งใช่ไหม ธนพรก็จะเอาในที่มีอยู่นะคะ เจ้าช้อน ช้อน สั้นนั่นแหละ ใส่ลงไปในหม้อเพื่อให้ก็ตี ตีเนื้อเวลาเนื้อไก่ใช่ไหมเวลาเหนียวเหนียวอ่ะ ก็จะทำให้ร่วนไม่เหนียวมากนะ อันนี้เป็นสูตรที่ แม่แนะนำมา แล้วก็มาอีกหนึ่งอย่าง อันนี้ก็เป็นเล่าไปด้วย เขาบอกว่าการทำกับข้าวธนพรเป็นอะไรที่ เวลาทำกับข้าวมักจะฮัมเพลงไปเรื่อยๆนะ จน แม่ดุแม่ดุ ระวังเถอะ ร้องเพลงไปด้วยอ่ะ ทำกับข้าวไปด้วยอ่ะ ระวังจะได้สาความมีแก่ <laughs> แต่ไม่ใช่นะ สามีของธนพรอ่ะ โอ้ย หล่อกับดาราเลยนะ ไม่เชื่อไปดูลูกชายนะ ลูกชายหล่อหล่อ น้องๆก็มากวนใจเห็นไหม ตาสลอง วันนี้ก็บอกอย่างหนึ่ง เมื่อเช้าก็ไม่ทราบหรอก อยู่ๆก็ เน็ต เน็ตไม่ค่อยดีวันนี้ นี่เห็นไหมอันนี้ของโปรด ทำไมบางครั้งเขาเรียกไก่บ้านมันก็คือไก่ที่ เอ่อได้อายุแล้วจากการที่ว่าเอ่อผลิตไข่ออกมาใช่ไหมมีไข่ออกมาแล้วก็อายุเขาก็เยอะ พอเขาอายุเยอะแล้วเขาก็ถึงเรียกเป็นไก่บ้านแต่ถ้าก็ไก่บ้านจริงๆเลยอ่ะ เขาจะเลี้ยงตามบ้าน ตามบ้านเหมือนไก่ชนเขาเรียกก็คือไก่ชนนั่นแหละค่ะ เขาจะเลี้ยงตามบ้านเขาถึงเรียกไก่บ้านแต่นี่ไม่ใช่ไก่บ้านหรอกค่ะ เป็นไก่เหนียวที่เหลือจากเอ่อที่เขา หมด ทำไข่ไม่ได้ผลิตไข่ไม่ได้เขาก็เลยมาเรียกเป็นไก่บ้านเหมือนกันแต่ แล้วแต่คนจะพิจารณาเนาะ เอาละค่ะขอเพียงซ้ำนี้เนาะทานอิ่มแล้วเนาะ ว่าธนพรก็ขอบคุณทุกทุกท่านที่ให้ รับชมคลิปให้กับธนพรเรื่องเล่านะวันนี้ก็มาเล่าเรื่องการทานข้าวแล้วก็ มีคลิปและต่อต่อไปให้กับเพื่อนพี่น้องทุกๆท่านนะคะฝากเป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะแล้วเจอกันนะคะสู้ๆ ไม่ถอยบายบายแล้วเจอกันนะ ก็เรียกอะไร mini heart รักเธอเสมอไปนะคะขอบคุณค่ะ